อ้อมพิยดาพูดแล้วหลังโดนจับตาไม่ลงรูปคู่สามี เพราะช่วงหลังๆมานี้อดีตนางเอกดังและผู้จัดละครมือขึ้นของช่องสามอย่างอ้อมพิยดาไม่ค่อยลงภาพคู่ กับคุณสามีอย่างอาร์ตสราจุฑารัตนกุลให้เห็นเลยจึงไม่วายโดนชาวเน็ตจับผิดเรื่องความห่าง แถมยังลือกันไปอีกว่าคู่นี้แยกกันอยู่หรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้จัดละครชื่อดังเผยว่าเพิ่งรู้ตัวว่าคนเข้าใจผิดว่าแยกกันอยู่กับสามีเลยลงรูปคู่กันในรอบเกือบปี พอสังเกตในอินสตาแกรมถึงรู้ว่าไม่ได้ลงรูปคู่กันนานจริงทั้งที่จริงๆอยู่กันมานานสิบสี่ปีแล้ว ต่างคนต่างทำงานตนก็เลยลงแต่รูปงานเป็นหลักกับรูปลูกส่วนที่อาร์ตเองก็ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วย แต่ยังใช้ชีวิตคู่ปกติราบรื่นดีเป้าหมายเดียวกันคือลูกเรารักลูกมากเลยไม่ค่อยทะเลาะกัน ไปไหนมาไหนก็ไปกันสามคนพ่อแม่ลูกตลอด